ครับเพราะว่าผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับห่างหายกับการวิเคราะห์หุ้นมาพอสมควรนะครับ พอดีไปทำงานอย่างอื่นมา แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ วันนี้ก็นำหุ้นตัวหนึ่งที่ ผมคิดว่ามันเป็นหุ้นซิ่งก็แล้วกัน <laughs> ราคาขึ้นมาเยอะมากก็คือตัว TQM นะครับ เป็นตัวโบรกเกอร์ประกันภัยนะครับ พูดง่ายคือเป็นตัวแทน ขายประกันนะครับ ซึ่งราคาก่อนโควิดของเขาอยู่ประมาณ 80 บาทนะ แต่ตอนนี้คือเขาขึ้นมาถึง 102 บาทแล้ว แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลงนะครับ ก็เลย เอาหุ้นตัวนี้มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของตัวนี้ก่อนนะครับ ในฝั่งของตัวกราฟนะครับ กราฟอันนี้ขอเปลี่ยนเป็นรายวันก่อนนะ กราฟรายวันนะครับ ประจำวันที่ วันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 จะเห็นว่า นักลงทุนต่างชาตินี้เขาเข้ามาซื้อต่อเนื่องนะครับ ทำให้ราคาณตอนนี้ ขึ้นมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อยเลยครับ มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ แสดงว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างนะ ของตัว TQM นะครับ ทีนี้ ในส่วนของกำไรจากที่เขาแถลงเรื่องไตรมาสก็ถือว่ากำไรดีนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีเท่าไหร่นัก แต่ว่า ผมน่าจะเป็นหุ้นไม่กี่ตัวครับที่ มีกำไรอยู่ จากสภาวะโควิด เพราะว่า กลายเป็นว่าทุกคนอยากได้ประกันเรื่องโควิด แต่พอเอาเข้าหนัก ทุกคนก็ยังกลัวอยู่ นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของงบการเงินกันดีกว่า งบการเงินนะครับ อยากให้ดูตรงนี้ก็หนี้สินนะครับหนี้สินเพิ่มมา 1.19 ถ้าหนี้สินให้ดีๆ เขาจะบอกว่าให้ต่ำกว่า 1 จะดีมาก แต่ตอนนี้เขามีหนี้สินขึ้นมานะครับ แล้วก็ในฝั่ง PE ก็ ถ้าจะดูในฝั่ง PE นะ ตอนนี้คือ 112 เลยนะ ถ้าคุณจะยึด PE เนี่ยยึดไม่ได้ครับ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ปกตินะ ทีนี้ไตรมาสนี้ไตรมาสแรกของปี 2020 นะครับ ก็ได้อยู่ที่100 ล้านนะครับ ที่มันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยมานั่งดูตรงฝั่งที่เป็น ฝั่งของการเงินเขาเลยนะครับ กราฟการเงินเขา ดาวน์โหลดมาดูนะครับ คือจะบอกว่ารายได้จากทำสัญญากับลูกค้าพวกนี้ คือไตรมาสหนึ่งเขาก็ ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะ แต่ว่าก็ถือว่าเยอะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คือเพิ่มประมาณ200 กว่า เนี่ยอย่าง200เนี่ย แค่ 2% เอง จากตรงนี้ก็ไม่เยอะครับ จาก6แสนมาเป็น8แสน ถือว่าไม่เยอะ มันเป็นหุ้นแบบว่าขายความ เชื่อมั่นมากกว่า เชื่อมั่นว่ามันจะไปได้ คิดอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าดูจากฝั่งกราฟนะ มันก็เป็นขาขึ้นจริงแหละผมยอมรับว่าขาขึ้น ทีนี้ ถ้าให้พูดกันตรงๆว่า ถ้าเราอยากจะ ลงทุนในหุ้นตัวนี้ เราต้องนึกถึงอะไร ผมคิดว่า ต่อไปเรื่องปัญหาโควิดอะ เรื่องการประกันภัยมันจะเป็นตัวพื้นฐานในตัวที่ทุกคนต้องทำเวลาไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเจออะไรต่างๆทุกคนจะนึกถึงเรื่องประกันก่อน ตราบใดที่ถึงแม้มันจะมีวัคซีนก็จริงแต่ว่าการประกันใครก็จะเป็นส่วนหนึ่งและทีนี้ ตัว TQM ก็จะได้อานิสงส์เต็มๆเพราะว่าเขาเป็นโบรกเกอร์ในการขายประกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าเจ้าไหนที่จะทำประกันออกมา TQM ก็จะขอเป็นตัวแทนในการขายประกัน ก็แล้ว TQM ก็จะมีสัดส่วนแล้วก็มี สาขาที่ขายประกันได้ดี ถือว่ามีตัวแทนมีสาขาได้ดี อุปสรรคอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นว่าถ้า TQM จะไม่ได้ผลกำไรนะ จะไม่โตนะก็คือบริษัทประกันต่างๆเขาพัฒนาช่องทางการขายประกันของเขาอะ ซักเซสมากขึ้นอาจจะมี ทำผ่านแอป หรือทำผ่านเว็บไซต์ที่เขาสามารถทำประกันโดยตรงไม่ต้องผ่านตัวโบรกเกอร์ตัวกลาง ตัวนี้ก็จะถูกตัดออกไป ถ้าดูในตัวแนวรับแนวต้านของฝั่ง Volume Analysis นะครับผมใช้ 7 วันแล้วกันเพราะว่า ถ้าเป็น 15 วันแล้ว มันเยอะมาก 15 วันนะครับ โอ้มันกราฟไม่เห็นเลย แล้วก็ผมว่ามันเป็นหุ้นเร็วอ่ะเร็ว แนวรับนะครับอยู่ที่102 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่103 บาท ถ้าเป็นผมนะผมจะบอกว่า ถ้า ต่ำกว่า100อ่ะ ให้เข้าต่ำกว่า100ผมจะเข้า เพราะว่าตอนที่เขาขึ้นมา100อ่ะผมขายไปรอบนึงแล้วเพราะว่าผมซื้อประมาณ90กว่าบาท95แล้วพอถึง100ผมก็ขายไปแล้วก็คิดว่ามันน่าจะลงแล้วล่ะเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว กลายเป็นว่ามันก็ยังขึ้นได้อีก ผมกำลังมองว่าราคาอยู่ที่100ของเขาเนี่ย มันเป็นราคา พื้นฐานของเขาของรอบใหม่เขาปรับฐานแล้ว ตัวนี้ผมมองว่ามีสิทธิ์ไปถึง120 บาทได้นะถ้า ถ้าไตรมาส 3 เศรษฐกิจฟื้น แล้วก็อะไรต่างๆเข้าที่เข้าทาง เขาน่าจะไปได้ เขาน่าจะไปได้นะครับ ส่วนตัว ราคาเป้าหมายของ IRA Consensus นะ เขาก็ ให้ราคาเป้าหมายสูงสุด 115 บาท ต่ำสุดอยู่ที่ 83 บาท ส่วนราคาที่มันเขาเอเวอเรสพวกนี้ อยู่ที่ 99 บาท คือมันทะลุไปแล้ว เขาบอกเลยว่าทะลุไปแล้ว ประมาณนี้ครับ ถ้าใคร อยากจะเข้าผมแนะนำว่า ถ้าราคาหลุด 100 อ่ะซื้อได้ ซื้อเลย แล้วก็ไปขายสัก100กว่าเลย100ไปอะครับ ขายเล่นรอบเอา เพราะว่า ตัวนี้ก็เป็นหุ้นเล่นรอบแล้วกัน โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ